สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 ที่น่ารักทุกคนนะคะสำหรับรายวิชาภาษาไทยในวันนี้ กลับมาพบกับ KruDream อีกเช่นเคยค่ะ และวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องของประโยคค่ะ ซึ่งอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 หลักภาษาและการใช้ภาษาค่ะ ประโยคคืออะไร ประโยคนะคะ คือกลุ่มคำที่มีความเกี่ยวข้องกันอย่างเป็นระเบียบ และเนื้อความสมบูรณ์ ใคร ทำอะไร ที่ไหน อย่างไร ต่อไปนะคะเรามาดูส่วนประกอบของประโยคนะคะ โดยจะมีดังนี้นะคะ ส่วนประกอบของประโยคจะแบ่งเป็นภาคประธานและภาคแสดงภาคประธานคืออะไร ภาคประธานก็คือบทของประธาน หรือส่วนที่เป็นผู้กระทำหรือแสดงอาการ ซึ่งเป็นคำนามหรือคำสรรพนาม โดยจะแบ่งเป็นประธานและส่วนขยายประธานนะคะ ต่อไปส่วนของภาคแสดงก็คือบทของกริยา บทของกรรม หรือส่วนที่แสดงอาการหรือความเป็นไปของประธาน โดยจะแบ่งเป็นกริยา กรรม ส่วนขยายกรรม และส่วนขยายกริยานั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะชนิดของประโยค โดยจะแบ่งได้เป็น2ประเภทตามส่วนประกอบดังต่อไปนี้นะคะ อันแรกนะคะเป็นประโยค2ส่วนนะคะ โดยประโยค2ส่วนนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย บทของประธาน บทขยายประธาน บทกริยา บทขยายกริยา รวมกันแล้วจะเป็นประโยค2ส่วน หรือบทขยายประธานและบทขยายกริยา ซึ่งบทขยายต่างๆเหล่านี้นะคะ จะเป็นคำวิเศษที่มาขยายแต่ละส่วนของประโยคให้มีความชัดเจนมากขึ้น ซึ่งอาจจะมีหรือไม่มีในประโยคก็ได้นะคะ ต่อไปเป็นตัวอย่างของประโยคสองส่วนนะคะ น้องว่ายน้ำ ดาวร้องไห้เสียงดัง พี่ของฉันวิ่งเร็วมาก เราจะมาดูกันทีละประโยคนะคะ ประโยคแรก น้องว่ายน้ำ คำว่าน้องเป็นประธาน คำว่าว่ายน้ำเป็นกริยา ซึ่งประโยคนี้นะคะ จะเป็นประโยคที่มีใจความสำคัญได้โดยที่ไม่ต้องมีกรรมมารองรับนะคะ ประโยคต่อไป ดาวร้องไห้เสียงดัง คำว่าดาวเป็นประธาน ร้องไห้เป็นกริยา และเสียงดังจะเป็นบทขยายกริยามาขยายคำว่าร้องไห้นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ พี่ของฉันวิ่งเร็วมาก คำว่าพี่เป็นประธาน ของฉันเป็นบทขยายประธาน ซึ่งมาขยายคำว่าพี่นะคะ บทกริยา กริยาก็คือคำว่าวิ่งนะคะ ส่วน คำว่าเร็วมากเป็นบทขยายกริยา ซึ่งมาขยายคำว่าวิ่งนั่นเองนะคะ ซึ่งรวมกันแล้วก็จะเป็นประโยคที่มีใจความสมบูรณ์ อ่านแล้วเข้าใจ ฟังแล้วเข้าใจ โดยที่ในประโยคจะไม่มีกรรมมารองรับนะคะ ต่อไปจะเป็นประโยค3ส่วนนะคะ ซึ่งประโยค3ส่วนก็จะประกอบไปด้วย บทของประธาน บทขยายประธาน บทกริยา บทขยายกริยา บทกรรม และบทขยายกรรม รวมกันแล้วจะกลายเป็นประโยค3ส่วนนะคะ ตัวอย่างประโยค3ส่วนนะคะ อย่างเช่น โก้เก็บขยะ เมย์อ่านหนังสือวิชาภาษาไทยใกล้จบแล้ว น้องของฉันชอบลูกโป่งสีฟ้ามาก ต่อมาเราจะมาดูตัวอย่างประโยค3ส่วนกันนะคะ โก้เก็บขยะ คำว่าโก้เป็นประธาน เก็บเป็นกริยา ขยะเป็นกรรมนะคะ ซึ่งมารองรับกริยานั่นก็คือคำว่าเก็บนะคะ ซึ่งประโยคนี้จะมีใจความสมบูรณ์ได้ก็ต่อเมื่อมีกรรมมารองรับนะคะ ถ้าโก้เก็บโดยที่ไม่มีกรรมมารองรับ เราจะไม่รู้ใช่ไหมคะว่าโก้เก็บอะไร อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ต่อไป เมย์อ่านหนังสือวิชาภาษาไทยใกล้จบแล้วคำว่าเมย์เป็นประธาน อ่านเป็นกริยา ใกล้จบแล้วเป็นคำขยายกริยา หนังสือเป็นกรรม วิชาภาษาไทย เป็นบทขยายกรรมนะคะ ซึ่ง อ่านเป็นคำกริยาแล้วใช่ไหมคะ อ่านอะไรนั่นก็คืออ่านหนังสือก็คือเป็นกรรมที่มารองรับกับกริยา อ่านหนังสืออะไร อ่านหนังสือวิชาภาษาไทย นั่นก็คือบทขยายกรรมนั่นเองค่ะ แล้วอ่านหนังสือภาษาไทยเป็นอย่างไร ก็คืออ่านหนังสือภาษาไทยใกล้จบแล้ว ซึ่งจะมาขยายกริยา นั่นก็คือคำว่าอ่านนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ น้องของฉันชอบลูกโป่งสีฟ้ามาก คำว่าน้องเป็นประธาน ของฉันเป็นบทขยายประธาน ชอบเป็นกริยา มาก เป็นบทขยายกริยา ลูกโป่งเป็นกรรม สีฟ้าเป็นบทขยายกรรม ซึ่งจะคล้ายๆกับประโยคก่อนหน้านี้เลยนะคะคำว่าของฉันก็จะมาขยายคำว่าน้อง ขยายประธานนั่นก็คือคำว่าน้องใช่ไหมคะ ชอบเป็นคำกริยา ชอบอะไรนั่นก็คือชอบลูกโป่ง ซึ่งเป็นกรรมนะคะ แล้วลูกโป่งอะไร ลูกโป่งสีฟ้านั่นก็คือจะมา สีฟ้าก็จะมาขยายกรรมนั่นก็คือคำว่าลูกโป่งใช่ไหมคะแล้วชอบยังไงล่ะชอบมากนั่นก็คือ ชอบเป็นคำกริยาทีนี้บทขยายกริยานั่นก็คือคำว่ามาก ดังนั้นน้องของฉันชอบ ลูกโป่งสีฟ้ามากจึงเป็นประโยคสามส่วนที่มีใจความสมบูรณ์นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะให้นักเรียนช่วยกันตอบนะคะว่าข้อความใดต่อไปนี้เป็นประโยคบ้างนะคะ ข้อความแรกเลยน้องไปตลาด เป็นประโยคไหมคะ เป็นประโยคนะคะเพราะว่าน้องเป็นประธาน จะไปเป็นกริยาตลาดเป็นกรรมนะคะ ต่อไปอากาศร้อน เป็นประโยคไหมคะ ไม่เป็นประโยคนะคะเพราะว่าไม่มีประธานนะคะ ต่อไปฉันชอบสีแดงเป็นประโยคไหมคะ เป็นประโยคนะคะเพราะว่าฉันเป็นประธานชอบเป็นกริยาแล้วก็สีแดงเป็นกรรมนะคะต่อไป รองเท้าสะอาดมากเป็นประโยคไหมคะ ไม่เป็นประโยคนะคะเพราะว่า ไม่มีกริยานะคะประโยคนี้ไม่มีกริยาดังนั้นจึงไม่เป็นประโยคนะคะ ต่อไป แม่ทำอาหารเป็นประโยคไหมคะ เป็นประโยคนะคะแม่เป็นประธานทำเป็นกริยาอาหารเป็นกรรมนะคะ ต่อไป กางเกงสีม่วงเป็นประโยคไหมคะ ไม่เป็นประโยคนะคะต่อไปพี่เรียนเก่งมากเป็นประโยคไหมคะ เป็นประโยคนะคะเพราะว่ามีส่วนประกอบครบถ้วนสมบูรณ์นะคะก็คือมีประธานมีกริยานะคะ แล้วก็มีส่วนขยายกริยาค่ะ ต่อไปพ่ออยู่หน้าบ้าน เป็นประโยคไหมคะ เป็นประโยคนะคะต่อไป เสื้อของฉันสวย เป็นประโยคไหมคะ ไม่เป็นประโยคนะคะ เพราะว่าไม่มีส่วนประกอบของประโยคที่สมบูรณ์นะคะ ต่อไป ฉันทำการบ้านเสร็จแล้วเป็นประโยคไหมคะ เป็นประโยคนะคะ เพราะว่ามีองค์ประกอบของประโยคครบถ้วนสมบูรณ์นั่นก็คือ ฉันเป็นประธาน ทำเป็นกริยา การบ้านเป็นกรรม เสร็จแล้วเป็นส่วนขยายนั่นเองนะคะ เมื่อเราเรียนกันไปแล้ว เราก็จะมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ แบบฝึกหัดเป็นแบบฝึกพัฒนาทักษะภาษาไทย เล่มสีส้มเช่นเดิมนะคะ ซึ่งจะอยู่ในหน้าที่ 56 57 58 และ 61 ค่ะ เรามาดูแบบฝึกหัดหน้าที่ 56 กันก่อนนะคะ ดูภาพแล้วเขียนเรียงคำที่กำหนดให้เป็นประโยคที่สอดคล้องกับภาพ เขาจะกำหนดภาพมาให้นะคะ แล้วก็มีคำที่เขากำหนดมาให้นะคะ นั่นก็คือคำว่า เรื่องตลก กำลัง จาน ตา ให้ เก็บ เล่า ฟัง ยาย แม่ นักเรียนก็นำคำเหล่านี้ที่เขากำหนดให้นะคะ มาจินตนาการตามรูปภาพ แล้วก็แต่งเป็นประโยคขึ้นมา2ประโยคนะคะ ต่อไปหน้าที่ 57 อ่านเรื่องผู้ผิดคำสัญญา แล้วใช้คำที่กำหนดในวงเล็บ แต่งประโยคให้สอดคล้องกับเนื้อเรื่องนะคะ อย่าง เช่นครูจะยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ เนื้อความตอนแรกเขาบอกว่ากาลครั้งหนึ่ง สุลต่านผู้ครองเมืองซัมบองกา มีพระธิดานามว่าตวนปัทลี ซึ่งไม่ยอมอภิเษกกับผู้ใด เพราะรอคอยชายที่ฝันเห็นทุกคืน วันหนึ่ง พระธิดาตวนปัทลี เสด็จชมอุทยานดอกไม้ และได้พบกับหญิงชรา พระธิดาตวนปัทลีเกิดความสงสาร และทีนี้เขากำหนดคำในวงเล็บมาให้ใช่ไหมคะ นั่นก็คือคำว่าเงินและเสื้อผ้าดังนั้นครูจะยกตัวอย่างการแต่งประโยคจากคำนี้นะคะ นั่นก็คือ พระธิดามอบเงินและเสื้อผ้าให้หญิงชราผู้นั้นอย่างนี้เป็นต้นนะคะนำคำที่เขากำหนดให้ในวงเล็บนะคะ มาแต่งเป็นประโยคให้สอดคล้องกับเนื้อเรื่องนะคะ ทีนี้ต่อมาแบบฝึกหัดหน้านี้จะสอดคล้องกันกับแบบฝึกหัดหน้าที่แล้วนะคะ เขียนประโยคที่แต่งจากกิจกรรมข้อที่1แล้วจำแนกส่วนประกอบของประโยคลงในตาราง นักเรียนก็ยกประโยคที่นักเรียนแต่งมาเขียนไว้ในช่องของคำเลยค่ะ ข้อที่1อย่างเช่น ประโยคที่ครูยกไปเมื่อสักครู่นะคะ ช่องที่เป็นคำว่าคำนะคะ นักเรียนยกประโยคมาทั้งประโยคที่นักเรียนแต่งเลยนะคะ อย่างเช่น พระธิดามอบเงินและเสื้อผ้าให้หญิงชราผู้นั้นทีนี้เราก็จะมาจำแนกออกในแต่ละส่วนประกอบของประโยคกันนะคะ บทประธานนั่นก็คือคำว่าพระธิดาใช่ไหมคะ ส่วนบทขยายประธานไม่มีเราก็เว้นไว้นะคะ ต่อไปบทกริยานั่นก็คือคำว่ามอบใช่ไหมคะ ต่อไปบทขยายกริยานั่นก็คือให้หญิงชราผู้นั้น นะคะ ต่อไปบทกรรม บทกรรมก็คือ เงินและเสื้อผ้านะคะ ส่วนบทขยายกรรมไม่มีเราก็เว้นว่างไว้นะคะ นักเรียนพอจะทำได้ไหมคะ ต่อไปนะคะหน้าที่ 61เขาบอกว่าอ่านบทความที่กำหนดแล้วยกตัวอย่างประโยค2ส่วนและประโยค3ส่วนจากบทความนะคะ นักเรียนก็อ่านบทความที่เขากำหนดให้นั่นก็คือบทความเรื่องรถตุ๊กๆนะคะ พออ่านเสร็จแล้วประโยคใดในบทความนี้นักเรียนก็ยกมาสักหนึ่งประโยคนะคะ แล้วก็ เอามาเขียน ลงในช่องว่างข้างล่างนะคะ แยกว่า ประโยคใดเป็นประโยค2ส่วน และประโยคใดเป็นประโยค3ส่วนนะคะ ยังจำกันได้ไหมคะ ประโยค2ส่วนจะประกอบด้วย ประธานและกริยานะคะ ซึ่งส่วนขยายประธานและส่วนขยายกริยา สามารถมีหรือไม่มีก็ได้นะคะ ส่วนประโยค3ส่วนก็คือจะมีองค์ประกอบครบทั้งประธานกริยาแล้วก็กรรมนะคะ แล้วก็อาจจะมีส่วนขยายประธาน ส่วนขยายกริยาหรือส่วนขยายกรรมด้วย อันนี้อาจจะมีหรือไม่มีก็ได้นะคะ ให้นักเรียน ยกประโยคข้างต้นลงมาเขียนในช่อง อย่างละ3ประโยคนะคะ สำหรับวันนี้ครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้แต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คาบหน้านะคะ สวัสดีค่ะ